ทันทุกข้อมูลข่าวสาร ทุกสถานการณ์ที่น่าสนใจ กับรายการคุยข่าวเช้า ทุกวันจันทร์ พุธ พฤหัสบดี และศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 9 น.ทางสวทปัตตานี FM 101 MHz แล้วคุณจะทันทุกข้อมูลข่าวสารก่อนใคร
สวัสดีคุณฟังครับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้าของสวทปัตตานีผมอัศริอัศมะแอร์นะครับมาเจอกับคุณผู้ฟัง ก่อนที่เราจะไป ติดตามภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับในช่วงเช้าวันนี้ ท่านเดินทางไปที่จังหวัดยะลาก่อนนะครับช่วงเวลา 9:30 น.ก็จะมีการถ่ายทอดจากสวทยะลา แล้วก็ช่วงบ่ายเวลา 13:30 น.จะมีการถ่ายทอด เวลา 13:30 น.จะมีการถ่ายทอดในส่วนของทางสวทปัตตานีนะครับ ที่ยะลาก็จะมีการถ่ายทอดณศูนย์ ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับหรือโรงแรมชางลีเก่านะครับคุณผู้ฟัง ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็จะมีภารกิจในการส่งเสริมอาชีพส่งเสริมความมั่นคงส่งเสริมสังคม นะฮะอันนี้ผมพูดรวมๆนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันที่จังหวัดปัตตานีนั้น วันนี้นะฮะท่านจะมาเยี่ยมชมนะฮะ ในส่วนของวิสาหกิจชุมชนการเลี้ยงปูดำในบ่อดินนะครับ การพัฒนาเมืองปัตตานีเป็นเมืองปูทะเลโลกนะฮะที่ หมู่ 1บ้านโต๊ะโสม ตำบลบางปูอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานี คุณฟังจะมีการไลฟ์สดกันด้วยนะครับวันนี้สวทปัตตานีเราเตรียมตัวที่จะออกเดินทางแล้วนะครับ ไปยังพื้นที่ดังกล่าว ก็คุณผู้ฟังวันนี้ ก็มีหลายท่านนะที่จะเดินทางลงมานะครับหลายส่วนนะครับ อย่างกรณีที่การเลี้ยงปูดำในบ่อดินเนี่ยก็จะมีหลายภาคส่วนมาให้การสนับสนุนนะครับเพื่อเป็นการต่อยอดเพื่อเป็นการพัฒนาสร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะชาวจังหวัดปัตตานีเนี่ยนะครับให้ได้มีส่วนร่วมได้มีโอกาสทำกินได้มีการพลิกฟื้นชีวิตนะครับ ให้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นผ่านการเลี้ยงปูนะครับซึ่งเท่าที่ทราบมานั่นก็คือว่า ปูเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่ ตลาดเนี่ยต้องการเยอะมากนะครับ ปูที่ตำบลบางปู นำส่งแค่เจ้าเดียวเท่านั้นคุณผู้ฟังทราบหรือไม่เขาไปส่งที่อำเภอเมืองสงขลา ในขณะเดียวกันนะครับมีนักธุรกิจชาวจีนติดต่อมาขอซื้อแต่ไม่มีของนะครับดังนั้นคือนี่คือโอกาสท่ามกลางวิกฤตนะครับคุณผู้ฟัง ว่าเราจะ ส่งเสริมให้มีการเลี้ยงปูแล้วก็มีการขยายพันธุ์นะฮะให้สามารถใช้ บ่อกุ้งร้างซึ่งสมัยก่อนเนี่ยปัตตานีเนี่ย มีการเลี้ยงกุ้งเนี่ยเป็นจำนวนมากแต่ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะฮะทำให้ไม่สามารถที่จะ เลี้ยงได้ นะฮะคุณผู้ฟังดังนั้นคือจะใช้การเลี้ยงปูในบ่อกุ้งร้างเนี่ย คือพัฒนาพลิกฟื้นให้สามารถเป็นที่เลี้ยงปูได้ วันนี้คุณฟังผม มีนัดพูดคุย นะฮะแต่ confirm ไปแล้วนะครับคุณฟังครับ confirm ไปแล้วนะครับก็คือรองศาสตราจารย์ดร.สุกรี หายีสามแม ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและ นวัตกรรมจังหวัดปัตตานีมอ.ปัตตานีนะครับคุณผู้ฟัง เดี๋ยวสักครู่เราจะมาพูดคุยกันว่าท่าน ในส่วนของทางมอ.ปัตตานีนั้น มีส่วนร่วมในการพัฒนาผลักดัน ภารกิจนี้ อย่างไรบ้าง ครับคุณผู้ฟังครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านอาจารย์ รองศาสตราจารย์ดร.สุกรี หะยีสามแมนะครับผู้อำนวยการ ศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรมจังหวัดปัตตานีมอ.ปัตตานีนะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
ครับ เรามีเวลาจำกัดนะไปจนถึงเวลา 9 นาฬิกานะครับคุณผู้ฟังแล้วก็บอกท่านอาจารย์วันนี้นะครับคุณท่านอาจารย์ครับ ท่าน อาจารย์ช่วยเล่าความเชื่อมโยงระหว่างมอ.ปัตตานีกับ การที่ไปช่วยเหลือวิสาหกิจชุมชนการเลี้ยงปูดำในบ่อดินให้เราฟังสักนิดหนึ่งครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ ก็ จริงทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ย โดยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ครับ
สาขาวิชาเทคโนโลยีการประมงของเรานะครับที่มอ.ปัตตานีนะครับที่เรียกง่ายๆเนี่ย
ครับ ครับ
เรามีการเรียนการสอน ทางด้านปูทะเลเนี่ยมานานมากเลยนะครับ
ครับ
คือมันเป็นรายวิชาหนึ่งของพวกเราที่เรียนกันอยู่
ครับ
นักศึกษาทุกคนก็จะได้เรียนนะครับ
ครับ
ทีนี้ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เราก็ยังเห็นว่าไอการ เพาะเลี้ยงปูทะเลในจังหวัดปัตตานีเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยครับอาจจะมีชาวบ้าน
ครับครับ
บางคนที่ไปจับปูมาแล้วก็ มาไว้หลังบ้าน อาจจะเป็น
ครับ
ลอยในตะกร้าหลังบ้าน หรือจะมีบ่อเล็กๆแอ่งน้ำเล็กๆเขาก็เอามาเลี้ยงไว้ที่นั่นเอามาใส่ไว้ในบ่อรอให้มันโต
ครับ ครับ
แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ แล้วก็จับ ทีนี้ พอหลังจากนั้นเนี่ยบังเอิญว่าช่วงหนึ่งที่ ผมได้มีโอกาสไปต่างประเทศบ่อย โดยเฉพาะในช่วงที่ทำหน้าที่เป็น ประธานที่ประชุมคณบดี ที่ของมหาวิทยาลัยที่จัดการเรียนการสอนทางด้านประมงของกลุ่มประเทศอาเซียนนี่นะครับ
ครับครับ
อยู่หลายปีเนี่ยก็ได้มีโอกาสเดินทาง แล้วก็ได้ไปเห็น สิ่งหนึ่งก็คือไปเห็นที่เวียดนาม
ครับ
ซึ่ง เห็นที่เวียดนามแล้วเนี่ยกลับมาดูบ้านเราเนี่ยตกโอ้โหเทียบแล้วตกใจมากเลยครับก็คือว่า
ทำไมฮะอาจารย์
เวียดนาม กับปัตตานีเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าประเทศมันไกลนะมันคนละประเทศเนี่ย
ครับใช่ครับ
แต่ถ้าเราวาดเส้นออกไปนะทางทิศตะวันออกเนี่ยจากชายฝั่งปัตตานีออกไปเนี่ย
ครับ ครับ
มันแค่ประมาณสัก400กว่ากิโล
ก็คือใกล้มากนะฮะ
ใกล้มากเลยแสดงหมายความว่าสภาพอากาศสภาพแวดล้อมมันคล้ายกันมาก
ครับ ครับ
แต่ที่เวียดนามเนี่ยโดยเฉพาะที่ปลายแหลมเนี่ยทางแถวจังหวัดที่เขาเรียกจังหวัดชะเมา แถบจังหวัดบักเลียวนะครับที่ปลายแหลมยวนเนี่ยโอ้ตรงนั้นเนี่ยเป็นแหล่งเลี้ยงปูที่สำคัญเลยแล้วก็ไล่ตลอดแนวชายฝั่งไปจนถึงทางตอนกลางของเวียดนาม
ครับ ครับ
แล้ว ก็เลยไปดูปรากฏว่าโอ้โหเขาเลี้ยงกันเป็นล่ำเป็นสันในขณะที่บ้านเราเนี่ย บริเวณชายฝั่งเราก็จะนิยมเลี้ยงพวก กุ้งเป็นหลักเนี่ยเป็นพระเอกเลยแล้วก็อาจจะมีพวกปลา
อืม ครับ ครับ
กระพงขาวนะถ้าฝั่งปัตตานีก็จะเป็นกระพงขาว ถัดออกมาเป็นปลานิลหน่อยแต่ปูมันไม่มีเราก็จับอย่างธรรมชาติก็เลยมองว่า เอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราปูนี่น่าสนใจ ด้วยเหตุผลก็คือว่า หนึ่งเนี่ย มันเป็นสัตว์น้ำที่ตลาดมีความต้องการ
อืม
สูง
ครับ
มากเลยราคาแพงนะ
ครับครับใช่ครับ
ถ้าใครทานปูเนี่ยราคาแพงมากแล้วก็ ตลาดนี่มาแล้วแสดงว่าผมเคยได้คุยกับ พวกที่ประเทศจีนนะครับ
ครับ
จีนบอกว่าถ้ามีปูปริมาณมากพอเนี่ยจีนรับได้เต็มที่แล้วและราคาที่จีนเนี่ย3 เท่าของเราเนี่ย
โอ้โห
โดยเฉพาะช่วงเทศกาลนะจีนนี่จะมีอยู่หลายเทศกาลนะครับ
ครับ ครับครับ
ช่วงเทศกาลของจีนเนี่ยโอ้โหราคามันพุ่งกระฉูดเลย
ครับ
ทีนี้ก็เลยมองว่า มากลับมาดูปัตตานีพอมาดูปุ๊บเอ้ยตลาดดีฮะสองก็คือ
ครับ
พื้นที่เราได้
ครับ
พื้นที่ได้เนี่ยแล้วที่สำคัญก็คือหันไปดูเนี่ยโอ้นากุ้งร้างเนี่ยเต็มไปหมดเลยในพื้นที่
อืม ครับ
คือไม่เพียงแค่ปัตตานีตอนที่คิดตอนนั้นไม่ได้คิดเฉพาะปัตตานีนะคิดทั้งประเทศเลยเนี่ยว่า เอ๊ะมัน โอ้นากุ้งร้างเนี่ยเต็มพื้นที่ไปหมดเลยเฉพาะใน3จังหวัดนะครับทั้งสงขลาปัตตานี สตูเนี่ยเรามีนากุ้งร้างเนี่ยผมว่าไม่น้อยกว่าไร่หมื่นไร่ได้
ครับครับ
ในขณะเดียวกันมันก็ยังมีพื้นที่ที่เป็นป่าชายเลน ที่ดูแลโดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ย
ครับ
ซึ่งมีอีกมากที่มีศักยภาพที่จะมาใช้ประโยชน์ในอีกรูปแบบหนึ่งหมายถึงว่าใช้ประโยชน์ในการเลี้ยงเอามาใช้ เลี้ยงปูทะเลเนี่ยยังพอได้อยู่เพราะว่า ไอ้ปูเนี่ยมันจะเป็นสัตว์น้ำที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อืม
คือเราเลี้ยงปูเนี่ยมันจะได้ประโยชน์ในเรื่องของ มันจะช่วยทำให้ ช่วยดูแลป่าชายเลนด้วยนะครับ
ครับ
ก็เลยมองว่า ไอ้นี่น่าสนใจแล้วก็สุดท้ายเนี่ย ไอ้เทคโนโลยีการเลี้ยงปูทะเลเนี่ย มันเป็นไปได้ เทคโนโลยีเป็นไปได้หมายความว่ามันมีองค์ความรู้ ส่วนหนึ่งที่เรามีอยู่แล้ว
ครับ
โอ้พอฟักไปลูกปูแม่ปูหนึ่งตัวเนี่ยมันก็จะมีไข่ประมาณสักล้านฟอง
อืมอืมครับ
ทีนี้ มันแล้วแต่ขนาดนะเฉลี่ยก็ล้านฟองบางขนาดก็อาจจะถึง
ครับครับ ครับ
2-3 ล้าน
เป็น ไข่นกกระดองอย่างที่เขาต้องการไหมฮะ
เป็นไข่นอกกระดองหมายถึงว่าพอมันปกตินี่พอมันออกนอกกระดองปุ๊บเนี่ยสักพักหนึ่งมันก็ฟักออกมาเป็นตัว
อ๋อฮะ
มันยังเป็นตัวปูก่อนนะมันจะเป็นตัวเหมือนลูกน้ำอ่ะเหมือนไรน้ำมองไม่ค่อยเห็นนะต้องส่องกล้องแต่รู้ว่ามันมีอะไรขุ่นๆอยู่ในน้ำ
อืมอืมอืม ครับ ครับ
ไอ้พวกนี้เนี่ยเราก็ต้องมานั่งดูว่าเอ๊ะจะทำให้มันโตได้ทำยังไง
ครับ
ก็ เราเดิมเนี่ยของมหาลัยเองเราก็ใช้เทคนิคแบบเดิมของไทยที่เรามีก็คือเขาบอกว่าต้องให้โรติเฟอร์แล้วก็ต้องทำน้ำเขียว
คืออะไรครับอาจารย์โรติเฟอร์กับน้ำเขียวคืออะไรครับ
แล้วก็กว่ามันจะโตน้ำเขียว โรติเฟอร์นี่เป็นแพลงก์ตอนสัตว์เหมือนไรน้ำอะครับคล้ายๆไรน้ำ
อ๋อครับครับ
แล้วก็เราก็ต้องเลี้ยงไรน้ำขึ้นมาก่อน ซึ่งปรากฏว่า เอ๊ มันขั้นตอนมันเยอะมากเลยก็ไปแอบดูที่เวียดนามเลยก็บอกโอ้ไม่ต้องเลยตัดระบบตัดวงจรเขาเรียกว่าให้ลูกไรน้ำเค็มที่ตัวที่มันกำลังจะฟักยังไม่ฟักนะ
ครับ
เขาเรียกว่าระยะที่กำลังจะฟักเนี่ยเราก็ให้มา เราก็ทำไปก็ทำให้ง่ายขึ้น
แล้วก็ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวผมอาจจะต้องขอรบกวนอาจารย์อีกสักครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์นะครับ
ได้ครับยินดีครับยินดีอย่างยิ่งครับ
ครับผมครับ โอกาสนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับคุณผู้ฟังครับนั่นก็คืออาจารย์ดร.สุกรี หะยีสาแมนะครับและหมดเวลาแล้วนะครับต้องลาคุณผู้ฟังกันไปนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ